ในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มเติมดีกว่าเกี่ยวกับความเป็นเพื่อนกันของสองคนนี้15
ค่ะ
ปีไม่ธรรมดานะ
15 ปีนี่นานมากเลยนะ
นาน
ใช่
มีแบบนอกจากช่วง moment รักกันมีช่วงตีกันบ้างไหมคะ
ทะเลาะกันบ้างปะ
ทะเลาะกันอย่างเงี้ย
มี
มีเนาะ
มี
แต่ว่าเพื่อนสนิทอ่ะมันต้องทะเลาะนะเพราะอะไรรู้ป่ะ
จริงจริง
ฟิลเตอร์อ่ะมันไม่ค่อยมี
อืม
อย่างเรากับด้าอย่างเงี้ยฟิลเตอร์เป็นศูนย์นะ
ไม่มี ไม่มี
เหนื่อยก็เหนื่อยไม่คุยก็คืออย่าเพิ่งคุยกับฉันฉันเหนื่อย
หรอ
อย่างเงี้ย
เข้าใจป่ะ
หรอ
ด้าหงุดหงิดอยู่ด้าก็หงุดหงิดคือเราสามารถแบบเป็นตัวเองได้แบบเต็มที่อ่ะ
ไม่แบบ หรือแบบบางทีอ่ะมันเดินเข้ามาในห้องจัดรายการแล้วก็แบบว่าหน้ามุยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบยังไม่ถามเพราะว่านี่ก็จะให้เขาแบบเคลีย
รู้เลย
ใช่
ร์อารมณ์เขาไปก่อนถ้าเขาพร้อมเดี๋ยวเขาจะทักเองอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเล่าเอง ได้ก็คือมันไม่มีฟิลเตอร์อ่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนแบบอย่างแบบเพื่อนที่อาจจะไม่สนิทหน่อยนึงมันจะมีฟิลเตอร์
ออม เข้าใจ
เก็บอาการหน่อย
มันต้องแบบ 1 2 3ยังไง
อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจป่ะแต่อย่างเงี้ยมันไม่มีมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นตัวเองที่สุดสบายที่สุดมีอะไรก็ปรึกษากันได้ง่ายที่สุดอย่างนี้ไงนึกออกป่ะ
ใช่
และนิสัยส่วนตัวแหละพี่ลองพูดถึงนิสัยส่วนตัวของกันและกัน
เรื่องขโมยสคริปต์
อ้าว
แบบ
ใช่เหรอยังไงอ่ะ
ขโมยสคริปต์
ทำรายการด้วยกันอย่างเงี้ยบางทีอ่ะทำรายการคู่กันอ่ะบางทีเราก็ไปพูดในส่วนที่มันเป็นชื่อว่าอ๋องดีเจอ๋องแล้วก็มันต้องมีประโยคที่พูด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอตัดเบรก
พอเราไปงับของเขา
พอไปงับของเขาเราก็คาดหวังว่ามึงก็เอาสคริปต์กูไป
เลยเดี๋ยวเขาก็สลับเอาของเราไปสิ
เดี๋ยวค่อยสลับอะไรอย่างเงี้ยเพราะรายการสดอะไรเงี้ยนางแบบพอตัดเบรกโฆษณาเบรกปุ๊บนางหันมาวีน
เป็นไง
ทำไมอ่ะทำไมต้องพูดสคริปต์ฉันด้วยอ่ะแกหลายทีแล้วนะหลายทีแล้วนะอย่างเงี้ย
คือ อย่างนี้นะ
จริงเหรอ
ตลกมาก
ถ้าเคสนี้นะถ้าเป็นรายการเรานะกูตีกันตายตั้งแต่กูต่อยกันตั้งแต่เทปแรกอ่ะ
ใช่
คืออย่างนี้นะคะคืออย่างนี้นะคะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ชี้แจงเหรอ
มีอะไรอยากจะบอกมีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชม
คือเรื่องนี้อ๋องต้องขอความเป็นธรรมด้วยนะ แต่การที่อ๋องถูกสอนมาให้เคารพคนเขียนสคริปต์เนี่ย มันก็สำคัญ
โอ
นี่เรื่องจริงเหร้อ
ย
เขาเปล่าเลยกินยาลดความอ้วนกินยาลดความอ้วน
ว่าแล้ว คนธรรมดาไม่น่าโกรธอะไรขนาดนั้น ช่วงนั้นฮอร์โมนมันเพี้ยน
กินยาลดความอ้วน
แล้วมันเหวี่ยงไปหมดนะ
แล้วมันเหวี่ยงบีบสมองอะไรนิดๆหน่อยๆก็โมโห
เหวี่ยงไปหมดนะมันบีบสมอง
นี่แหละคือแบบบรรยากาศในสตูเงียบเลยนะเพราะนางวีนจริง
ใช่
โอ้
แล้วพี่ด้าตกใจป่ะ
แบบว่า
โกรธมากโกรธแบบอะไรว่าจะแยกทำไมก็เขียนอยู่ชื่อมันก็เขียนแต่คือณภาวะอารมณ์ปกติคงไม่เป็นแต่เนี้
คือแบบ โกรธแบบ อะไร
อ๋อ
ยมันกินยาลดความ
ตอนนั้นมันหลุดไปแล้วพี่ด้าคนที่โดนไปไง
ไม่แล้ววัน ก็คือเฉยๆเพราะรู้สึกว่าคือคนเรามันสามารถที่คือสลับกันได้อะเนื้อออกว่าก็จะแบบเรื่องของมึงอย่าง
อ่า
เอาจริงเหรอเราก็ยังมั่นคง
เงี้ย ก็นั่งเท้าคางแล้วก็รอโฆษณาแล้วก็รอให้รายการเข้าแล้วบอกเรื่องของมึงอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่แต่ว่าพอรายการจบก็ขอโทษนะแกขอโทษนะ
นางมาขอโทษ
อะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องอธิบายว่าเราเป็นอะไรอยู่ภาวะอารมณ์เป็นอะไร แกก็กินอันนั้นอยู่ไง
อะไรอย่างเงี้ยนางมาขอโทษ
ก็รู้เพราะนางก็เคยกินมาก่อน เข้าใจป่ะ
ต้องให้
อ่ะสนิทกันขนาดนี้มีเรื่องอะไรที่ห่วงกันที่สุด เอาพี่ด้าก่อนก็ได้
สำหรับอ๋องเหรอถ้าเกิดว่าเรื่องที่ห่วงเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วนะจริงๆอ่ะคือ
ฮะ
จริง
เมื่อก่อนอาจจะเป็นเรื่องของการแบบว่าเรื่องของการ มีอยู่ช่วงนึงเขามาสายหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเตือนไปแล้ว
ใช่
แต่ว่าถ้าปัจจุบันเนี้ยเดี๋ยวนี้อ๋องโตขึ้นเยอะมากแล้วก็เรื่องของอารมณ์หรืออะไรต่างๆคือแบบมีความเป็นผู้ใหญ่อะแล้วก็คือตอนนี้เขาพร้อมแล้วอะ
ใช่อ
คือแบบไม่ห่วงอะไรเลย
องก้าวกระโดดทางอารมณ์เร็วมากนะ
จริง จริงมองแบบมองแล้วคือเวลามองภาพรวมอะไรเงี้ยอ๋องเป็นคนมองแบบ sequence ดีอะหลักการเหตุผลวิเคราะห์ได้อะไรเงี้ยก็เลยไม่ห่วงเพื่อนคนนี้เลย
ตอนนี้หมดห่วงแล้วเหรอ
ไม่มีเลยหมดห่วงเลยอย่างเงี้ย
อ่า
อย่าเพิ่งหมดห่วงกับฉันนะฉันน่ะไม่ไปไหนอย่าเพิ่งหมดห่วงกับฉันนะฉันน่ะไม่ไปไหน
เหมือนพร้อมให้ไปแล้ว
เหมือนพร้อมแบบ
เฮ้ย
หมดห่วงแล้วเชิญได้
ตอนนี้ไม่ห่วงเลย ถ้าสคริปต์ยาวกว่านี้คือถ้า
เออ
จับมือกันอยู่
พรุ่งนี้เพื่อนตายก็ไม่เป็นไร
เอ้ย
เนี่ยเป็นคนแบบเนี้ย ยกตัวอย่างง่ายๆยกตัวอย่างง่ายๆวันนี้เลยวันนี้นะ
ก็
อะไรวะ
เปิดเพลง แบบเนื้อเพลงพูดแบบขอจองเธอได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันรับฉันก็เปิดมาแล้วฉันก็รับว่าแก เขาจะจองฉันอะคือเป็นมุกเนอะป่ะทีนี้แบบใช่จองเลยจองศาลาไหนดีอะจองศาลาไหนดีอะ
เออ
จะให้ฉันจองศาลานะเว้ย
โอ
เป็นแบบเนี้ย
้
เข้าใจป่ะแล้วฉันต้องเจออะไรแบบเนี้ยทุก
เล่นเล่นหยอกหยอก
ทุกวันจน
วัน เข้าใจไหม
ไม่แล้วคืออีกอันหนึ่งอะไรนะวันนี้อะไรนะที่บอกว่าฉันตายยากตายยาก
ชิน
แกเหมือนแมงสาบยะแกเหมือนแมงสาบยะ
ทำไมไม่ขยี้ว่าบาปเยอะอะไรอย่างเงี้ยเปล่าแกเหมือนแมงสาบไง
มา
แมวเก้าชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
ตายยากจะตายอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
แล้วอ๋องห่วงอะไรพี่ดาปะ
ไม่ห่วง
ตอนนี้ไม่ห่วงเลยเหรอ
เธอตั้งแต่เขามีลูกอะ
อืม
ชีวิตเขาอะเป็นการก้าวทุกก้าวแบบมั่นคงและมีสติ
อืม
หรอ
และวางแผนไม่ว่าจะเป็นอะการวางแผนการใช้เงินการวางแผนการ
เออ
อันนี้เห็นชัดใช่ไหม
ใช้ชีวิต การวางแผน ทุกก้าวของเขาจะมีมุมเข้ามาว่าถ้าฉันเป็นอะไรไปลูกฉันจะอยู่ยังไง
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งพอมันมี pattern การคิดแบบนี้ปั๊บอะพี่ชีวิตนางยังไงก็ดี
อืม
เพราะนางต้องอยู่ให้รอดเพื่อจะดูแลลูกนาง
อืม
เออ
ถูกป่ะ
นี่ก็ต่างคนต่างหมดห่วงซึ่งกันและกันแล้ว
อ่ะเพราะฉะนั้น
ไปสิ
พร้อมที่จะจากกันไป
ไม่แต่มันก็จะมี detail ปลีกย่อยในแต่ละวันนะ
เออ
หน่อย
อะไรอย่างเงี้ย
นึกออกป่ะแต่ด้วยความที่เราทำงานด้วยกันทุกวันไงพี่
อืมอืม
เราก็เลยจะค่อนข้างที่จะเตือนกันเร็ว
โอเคโอเค
บางคนสนิทกันแต่กว่าจะนัดเจอกันทีมันก็ยากแต่อย่างเราอย่างเงี้ยด้วยความที่เราทำงานด้วยกันทุก
เออ
บอก
วันเจอกันทุกวันวัน
ใช่
เออ
ละเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม
เราจะเห็นว่าเป็นไรวะเฮ้ยอย่างนี้ดิ
ใช่
ไม่เอาแกอย่างนี้ดิอย่างเงี้ย
คือแบบอ๋องเป็นคนแรกนะที่แบบเตือนได้อย่างเช่นเมื่อก่อนได้เป็นคนที่แบบทำคิดเร็วทำเร็วเมื่อก่อนแบบชอบแบบการทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ลุยเลย
ลุยเลยทำเลยแล้วอ๋องเป็นคนเตือนบอกแกลด step ลงแบบช้าอีกสักแบ่บว่าสักแบบ
ใช
2-3 step อะไรอย่างเงี้ย่คิดก่อนแล้วเป็นคนเมื่อก่อนเวลาใครชวนทำอะไรแล้วแบบเอาเลยไม่คิดหน้า
ใช
ทำหมด
คิดหลังทำหมดบางทีมันก็พลาดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เหมือนโตมาด้วยกันจริงเนอะ
จริง
ใช่ไหม
โตมาด้วยกัน
เหมือนโตมาด้วยกันจริงเนาะจนถึงทุกวันนี้เนาะ
จริง เนี่ยมันก็เลยแบบมีการถ่ายเปลี่ยนแบบ ความคิดความอะไรอย่างเงี้ยกันเยอะไม่ได้ห่วงอะไรเพราะว่าก็คงแก่ตายไปด้วยกันนะแก
ก็มา
จริงๆ
จริง
ถึงขั้นนี้แล้ว
มันขนาดนี้แล้วว่า
ใช่
กลายเป็นพ่อทูนหัวน้องดีมไปแล้วมั้ง
ใช
ใช่
่
ซึ่งเขาก็งงมากว่าลูกชายแต่ชอบซื้อชุดบัลเล่ให้ลูกชอบซื้อชุดบัลเล่ให้ลูก
บ้า ไม่เคยทำอย่างนั้น
ว่า อยากให้ลูกใส่อยากให้น้องดีใส่ทูทู
ไม่
ทิปโชทิปโช
เค ยแต่เราเป็นคนรักเด็กไง มีอะไรก็อยากซื้อให้หลานไง
เอาละครับคุณผู้ชมครับได้เห็นความสัมพันธ์ของเพื่อนรักคู่นี้นะครับแล้วก็ตอนช่วงต้นรายการเราได้เห็นพี่ด้าในลุคใหม่แล้ว
จ้า
เดี๋ยวช่วงหน้าจะเป็นคิวของอ๋องได้เปลี่ยนลุคบ้างกลับหน้าที่การเป็นพี่ด้าจัดชุดให้อ๋องบ้าง
แป๊บนึงนะมีชุดผู้หญิงไว้ป่ะ
โอ้โห เดี๋ยวลองไปดูเขาจะเตรียมอะไรไว้ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่วง Dress Me Up แปลงโฉมที่รัก
แรงชม
เบิกของปริศนา